สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะ ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ <laughs> ก็เลยคือคิดถึงทุกคนทาง channel YouTube มากเลยแต่ว่าช่วงแบบครึ่งปีหลังมานี้ผมค่อนข้างแบบเหนื่อยด้วย แล้วก็ยุ่งๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยอาจจะมาทุกคนช้าไปหน่อยแต่ ผมมีของขวัญมาให้ครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เนาะ ว่าง่ายๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูดวงรายปีของราศีสิงห์กัน ซึ่งคุณจะเป็นราศีแรกที่เราจะดูเลยว่าเป็นยังไงบ้างเนาะว่าแต่ละแบบแต่ละเรื่องแต่ละราวที่ราศีสิงห์ต้องเจอมันจะเหมือนแบบเป็นยังไงบ้างสำหรับปีหน้าเนาะพุทธศักราช2568เนาะเนื่องจากปีนี้ก็น่าจะโดนกันประมาณนึง นะครับโดยวิธีการดูของผมผมจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับการทำนายดวงเป็นดวงส่วนบุคคลเนาะใครที่สนใจจะดูดวงส่วนบุคคลภาพรวมรายปีของปีหน้าก็ยังสามารถ เหมือนแบบว่าสมัครเข้ามาได้นะครับมันยังเหมือนแบบว่า regis ได้อยู่เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าแบบเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนึงแล้วกันนะครับก็ใครสนใจก็รีบสมัครจับจองนะครับเนื่องจากเวลามีจำกัดนะ โอเค ของราศีสิงห์นะครับพูดถึงภาพรวมก่อนภาพรวมในปี 2568 ของราศีสิงห์เป็นยังไงบ้างภาพรวมสิ่งที่เจนรบเห็นใช่ป่ะคือค่อนข้างจะต้องใช้พลังงานเยอะมากในการที่จะควบคุมสถานการณ์แต่ว่ามันเป็นทรงที่ดีมากกว่าแย่นะ สภาพร่างกายโอเคสภาพ การงานหรือว่าสิ่งที่ต้องทำจริงๆอ่ะไหวใช้คำว่าพอไหวแล้วกันเพียงแต่สิ่งที่เหนื่อยที่สุดของ ปีหน้าคือเรื่องสภาพจิตใจมันจะมีภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกกับเรื่องหลายเรื่องเนาะที่ต้องเผชิญหน้าเนาะกับสถานการณ์ทั่วๆไปในชีวิตนะครับในช่วงเวลานั้นนะ มีอะไรอยากบอกเขาไหมกับสถานการณ์ชีวิตทั่วๆไปในช่วงเวลานั้นครับให้ถามว่าอยากบอกว่าอะไร Key message ของคุณในปีหน้าเนาะคือเรื่องของการไว้ใจคนอื่นให้เป็น ราศีสิงห์อ่ะเหมือนมีบาดแผลปีนี้มันมีความเจ็บจากการไว้ใจคนผิดแล้วก็เหมือนแบบว่ามันแบบเป็นแบบ trust issue ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ปีหน้ามีความจำเป็นอย่างมากนะครับที่ต้องไว้ใจเนาะ เขาคนนั้นจะเป็นผู้หญิงผิวเข้มนะครับปีหน้าจะมีผู้หญิงผิวเข้มที่เหมือนแบบมาช่วยให้คุณผ่านสถานการณ์ฟ้าหลังฝนได้อะไรเงี้ย support คุณแล้วก็ทำให้คุณรู้ว่าเฮ้ยมันยังมีคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดีช่วยเหลือเราอยู่อะไรเงี้ยแต่พูดตามตรงว่า ข้อเสียหลักๆของเขานิดนึงคือเขาเป็นคนเก่งมากเขาเป็นคนเอาแต่ใจอะไรเงี้ยดังนั้นถ้าผ่านตรงนี้ไปได้คือทุกอย่างก็จะดีจะ flow มากขึ้นนะนี่คือ Key Man หรือ Key Girl ของคุณในปีหน้านะครับ โอเคมา เริ่มจากดาวของบริวารนะครับบริวารหมายถึงอะไรหมายถึงผู้ที่เราให้การดูแลเนาะเช่นบุตรคู่ครองเพื่อนหรือลูกน้องเนาะ พูดถึงภาพรวมทั่วไปก่อนคือปีหน้าเป็นปีที่อาจจะต้องออกจากคนรอบๆตัวหรือรอบๆข้างนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อนฝูงหรืออะไรก็ตามแต่คุณอาจจะมีการต้องเดินทางไกลยกย้ายถิ่นฐานหรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมสถานที่ในการใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งของปีหน้าเนาะ มันจะมีการเดินทางไกลนะครับเกิดขึ้นนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์เนาะแล้วมีปัญหาเรื่องความรักถ้าคนโสดอะพูดตามตรงว่าปีหน้าไม่ต้องไปคาดหวังกับเรื่องความรักก็ได้ไม่ได้บอกว่าจะไม่มีทุกคนนะแต่ถ้าพูดตามตรงมักมันค่อนข้างยากความรักที่อยู่ห่างไกลมันจะเป็นความสัมพันธ์ต่างแดนครับอาจจะมีโอกาส ในการได้คุยกับเหมือนแบบว่ากับคนชาวต่างชาติหรือว่ามีความสัมพันธ์แบบ long distance อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับคนมีคู่เนาะคนมีคู่ปีหน้ามีเหตุที่จะต้องแยกกันชั่วคราวเหมือนมีระยะทางเข้ามาข้องเกี่ยวมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย้ายงานหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบจะมีความห่างเหินกันไปหน่อยเพราะมันจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นปีหน้าเป็นปีที่ชีพจรการเดินทางเกิดขึ้นบ่อยมากเนาะ เรื่องนึงคือ ปีหน้านะครับกับเรื่องของความสัมพันธ์กับอะไรก็ตามแต่ระมัดระวังเรื่องน้ำท่วม keyword ขึ้นมาแบบนี้เลยนะเป็นน้ำกับน้ำท่วมเนาะแล้วอย่างที่ผมเกริ่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าให้รู้จักไว้ใจคนอื่นให้เป็นเนาะไว้ใจคนรอบข้างให้เป็นโดยเฉพาะกับเรื่องความรักบางครั้งเราต้องเหมือนแบบไว้ใจคนอื่นบ้างในการที่แบบจะให้เขามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องความรักบางอย่างเนาะสำหรับเรื่องความรักครับมีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมไหมกับเรื่องความรัก เรื่องที่ไพ่อยากบอกเพิ่มเติมกับเรื่องความรักนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งให้เตรียมใจไว้เตรียมพร้อมไว้ให้มองความรักเป็นเรื่องการลงทุนระยะไกลคือไม่หมายความว่าโหเราต้องแบบได้ผลประโยชน์จากเรื่องความรักนะแค่ให้รู้ไว้ว่าเฮ้ยความรักอะที่ดีอะมันจะไม่ทำให้เราแบบช้ำใจขนาดนั้นนะเท่าปีที่ผ่านๆมามันไม่ควรเป็นแบบนั้นแค่นั้นเองอะไรเงี้ยลดเรื่องความคาดหวังกับเรื่องความรักลงและใช้ชีวิตอยู่ความเป็นจริงมากขึ้นนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเนาะอย่าเหมือนแบบว่า <coughs> ไปมองภาพที่เหมือนแบบว่าอะไรที่มันแบบว่ามันบ่ใช่อ่ะมันบ่จริงอะไรอย่างเงี้ย นะครับประมาณนั้นนะ <coughs> โอเคมาต่อกับที่ทักษะ2ครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับอายุเนาะหมายถึงชีวิตความเป็นอยู่หรือสุขภาพ สุขภาพมีเรื่องต้องเตือน2เรื่องของปีหน้าเรื่องแรกมีภาวะอาหารเป็นพิษนะครับแล้วก็กระเพาะอาหารไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยเรามาระวังการ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแล้วก็ทานอาหารแล้วมันแบบติดคออะไรเงี้ยกับมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุถามว่าโหเป็นอุบัติเหตุใหญ่แบบน่ากลัวเลยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะถามว่ามีแบบอุบัติเหตุใหญ่ขนาดนั้นเลยไหมไม่ขนาดนั้นแค่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นเฉยๆอะไรเงี้ยเรื่องอุบัติเหตุเนาะอาจจะเป็นการกระแทกการเฉียดการอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงขนาดเจ็บไข้ได้ป่วยไม่อะไรขนาดนั้นนะครับยังค่อนข้าง work โอเคอยู่นะ ก็ปีหน้านะครับสำหรับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เนาะมันจะค่อนข้างเหนื่อยในแง่ที่เหมือนเราต้องรับภาระรับผิดชอบหน้าที่บางอย่างที่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราเลยเว้ยแต่เราจำเป็นจะต้องเสียสละเจ็บแทนส่วนรวมนึกออกปะคุณคือ the แบกที่จะต้องแบกรับกับตรงนั้นไว้มันเหมือนกับแบบถ้าไม่ใช่เราอ่ะคือไม่มีใครทำได้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบค่อนข้างเครียดนิดนึงผมสัมผัสได้ถึงพลังงานความเครียดอะไรเงี้ยมันเหมือนโตขึ้นอีกปีนึงมั้งแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย I can't fail อ่ะคือเราผิดพลาดไม่ได้เลยอ่ะ เราอยากจะมีชีวิตและอนาคตที่ดีเพื่อพิสูจน์ ตัวตนพิสูจน์ เหมือนใจข้างในลึกๆอ่ะมันอยากได้รับการยอมรับระดับสูงสุดว่า กูก็เจ๋งอ่ะ ก็สามารถพาชีวิตไปสู่จุดที่ดีกว่านี้ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยค่อนข้างพยายามเยอะมีความเครียดความคาดหวังอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็ใจเย็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ สำหรับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่หรือสุขภาพโดยทั่วไปผมอ่านสคริปต์ไปด้วยนะหมายถึงว่าดูว่าเหมือนแบบมีอะไรต้องพูดเพิ่มเติมไหม มีอะไรที่เหมือนแบบว่าต้องแบบบอกเขาอีกไหม อืม อืม อ๋อ โอ้โห อืม อือฮึ อืม ปีหน้าเรื่องความไว้วางใจอ่ะมีแค่คนเดียวที่ไว้วางใจได้คือผู้หญิงผิวเข้ม นอกนั้นคือไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปไว้วางใจคนผิด ปีหน้านะครับเรื่องความเป็นอยู่โดยทั่วไปเนาะ ชีวิตความเป็นอยู่อ่ะมันมีโอกาสที่คุณจะถูกหลอก2ครั้งกับเรื่องการเงินแล้วมันจะเป็นภาวะวิกฤตทางด้านการเงินมากๆอะไรเงี้ยเราระวังการถูกหลอกในเรื่องการเงินอย่างที่ว่าไปแล้วกันนะครับ โฟกัสดีๆเนาะ ไว้ใจคนให้ถูกแต่คือไว้ใจคนอ่ะจำเป็นจะต้องไว้ใจแต่ต้องไว้ใจให้ถูกคนนี่เป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งเหมือนกันก็ ลองไตร่ตรองแล้ววิจารณญาณด้วยเหตุผลเนาะคนที่คุณจะไว้ใจได้ต้องเป็นคนเก่งมากๆจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะในระดับหนึ่งเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะ เรื่องต่อมานะครับเดชชื่อเสียงและเกียรติยศเนาะ เอาจริงว่ามัน ผมอยากให้ตั้งสติสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกคนเลยนะ1อย่าไปอยากพิสูจน์ตัวเองกับคนที่เขาเกลียดขี้หน้าเราอย่าไปอยากรู้สึกว่าเฮ้ยเราประสบความสำเร็จแล้วอะคนที่เกลียดเราจะต้องแบบ accept หรือยอมรับในตัวตนของเราเพราะเป็นไปไม่ได้เว้ยคนที่เกลียดเราเขาจะเกลียดเราอย่างนั้นตลอดไปนึกออกปะเขาก็จะไม่ชอบหน้าเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยช่างหัวแม่ง มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็อยากเกลียด เขาอยากเกลียดเราปล่อยไปเลยปล่อยไปไม่เป็นไร เราแค่แคร์แบบแคร์ใจอะแคร์ yourself พออะไรอย่างเงี้ยอย่างที่สอง ปีหน้าเป็นปีที่จะมีคนมาช่วยผลักดันแต่คุณจะรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างถึงที่สุดจะรู้สึกว่าเหมือนแบบทุกอย่างมันอ้างว้างมันมีแค่แบบเราอะไรเงี้ยไม่เป็นไรไม่มีใครอินด้วยแค่ไปคนเดียวมันเป็นช่วงของการเติบโตนี่คือรอยต่อของชีวิตพอมองย้อนกลับมาอีก30ปีข้างหน้าคุณจะพบได้เลยว่าปีหน้าแม่งเป็นปีที่เป็นรอยต่อมากเว้ยมันจะคัดกรองอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณแบบโตขึ้นมากๆในหลายๆความหมายอะไรเงี้ย ความ คึกคะนองบางอย่างจะถูกเปลี่ยนไปเป็นคำว่าวิจารณญาณมีการโตมากขึ้นและเซนส์ในการตัดสินใจกับเรื่องราวบางอย่างมันจะไม่ใช่เซนส์ของการตัดสินใจเพื่อแบบปุ๊บปั๊บเอาเลยไม่เป็นไรเสี่ยงก็ได้แพ้ก็ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยมันจะมีความคิดความอ่านมากขึ้นเพราะชีวิตคุณน่ะตอนนี้ไม่ได้เป็นของเราคนเดียวละมันมีภาระอย่างอื่นมาด้วยแล้ว ผมมองเห็นการเติบโตในแง่นั้นเนาะดังนั้น พยายามเพื่อความสำเร็จได้จะมีชื่อเสียงตามมาจากการพยายามเหนื่อยยากเรื่องความสำเร็จมันจะเหมือนแบบเราเอาหัวห้อยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่มันคือการ พิสูจน์ตัวตนและความศรัทธาเนาะดังนั้นก็อยากให้โฟกัสตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในทีละจุด2จุดแล้วกันนะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ในส่วนต่อมาเนาะ No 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 หนูไปบอกนางนั้นหน่อยว่าพี่สาวชีโทรมา ให้โทรกลับไปหน่อยบอกว่าฉันอัดเทปอยู่ แล้วก็ ระวังเรื่องการเป็นคนขี้น้อยใจมากเกินไปหน่อย ปีหน้าใจบาง ชาวราศีสิงห์ใจบางมากเลยอะมันมีความแบบ คือความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณอะยังไงมันก็จะประสบความสำเร็จนึกออกปะแต่มันมีความใจบางมันมีความแบบ ทำไมเขาไม่เห็นคุณค่าของเราวะทำไมแบบมันถึงเหนื่อยขนาดนี้ทำไมถึงแบบรู้สึกว่าหูเราจะต้อง หรออะไรอย่างนี้เลยหรออะไรเงี้ยก็เลยเหนื่อยอะแต่ว่าสุดท้ายมันจะประสบความสำเร็จได้นะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละจุดเนาะกับเรื่องชื่อเสียงหรือว่าเกียรติยศของเขาอะครับมีอะไรแบบอยากบอกเพิ่มเติมไหมไพ่มีอะไรต้องแบบบอกเพิ่มเติมไหม สิ่งที่คิดไม่ใช่สิ่งที่หวังอยู่ความเป็นจริงอย่าไปอยากได้ในสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นจริงอย่าไปอยากได้ชื่อเสียงหรือเกียรติยศที่มันยังมองไม่เห็นภาพเลยว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้จริงหรอรู้จักพอใจในตัวเองให้เป็นนะรู้จักพอใจกับกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มสังคมที่เรามีอยู่นะครับ ในส่วนต่อมาเนาะโชคลาภเงินทองเงินทองปีหน้าสวิงมากเงินทองปีหน้าสวิงมากแต่ถามว่าจะดีก่อนหรือแย่ก่อน <laughs> ถามว่าจะดีก่อนหรือแย่ก่อนเหรอขอดูหน่อยไพ่ ปีหน้า อย่างที่บอกไปเนาะผมเกริ่นตั้งแต่แรกๆเลยว่าเรื่องเงินอ่ะปีหน้าจะถูกทรยศหักหลังเรื่องเงินปีหน้ามี2ส่วนครึ่งปีแรกมีโอกาสในการถูกทรยศหักหลังเรื่องการเงินและเสียเงินก้อนใหญ่เป็นจำนวนมากระวังการถูกรีดไถเงินจากพวกแบบ คนสีเทาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีความแบบภาวะวิกฤตบางอย่างอ่ะหมายถึงว่ามันมีคนที่แบบอยากจะแบบได้ฮุบได้ผลประโยชน์หรืออะไรบางอย่างจากเราอะไรเงี้ยต้องระวังตรงนั้นหน่อยเนาะแต่ในขณะเดียวกันเว้ยเรื่องการเงินอ่ะผมบอกเลยว่าการเงินของคุณอ่ะมันขึ้นสุดลงสุดมากปีหน้าเป็นช่วงที่การเงินแบบ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะได้จับเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตของราศีสิงห์ในปีหน้านะและก็มีโอกาสที่จะเสียเงินก้อนใหญ่ที่สุดในชีวิตเหมือนกันอะไรเงี้ยเสียเงินก่อนแล้วได้เงินทีหลังนะครับตามมาเนาะเรื่องการเงินไม่ได้มีอะไรต้องบอกเพิ่มเติมมั้ยก็น่าจะประมาณนี้เนาะน่าจะ โชคลาภเงินทอง ใช่โดยเฉพาะคนที่ทำโปรเจกต์ยาวโปรเจกต์ใหญ่นะครับเรื่องการเงินจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเนาะมีโอกาสในการแบบไปต่อถึงที่สุดแล้วว่าอ๋อโอเคเรื่องการเงินของเรามันเหมือนแบบมันเกินครึ่งทางแล้วถ้าทำบุญเสริมกับเรื่องการเงินของปีหน้าของชาวราศีสิงห์ให้ทำเกี่ยวกับเรื่อง ของราศีสิงห์นะปีหน้านะ ให้ราศีสิงห์นะครับทำเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลจะเป็นการช่วย support เรื่องการเงินได้เนาะ ในส่วนต่อมานะครับเป็นมูละเนาะทรัพย์ที่เก็บไว้ที่อาศัยหรือว่ามรดกเนาะ มูละตรงนี้เนาะมี empathy <laughs> ปีหน้าเป็นปีที่ราศีสิงห์จะต้องมี empathy ในการเข้าใจคนอื่นเข้าใจในความไม่เข้าใจปีหน้าคุณจะต้องใช้พลังงานอะใช้ empathy ในการยอมรับมันจะมีคนที่บ้านที่เขาอาจจะเหมือนแบบว่าไม่รู้ดิผมมีความรู้สึกลึกๆข้างในใจว่าเหมือนคนที่บ้านคุณจะป่วยเป็นโรคทางจิตเวชหรือจะมีสภาวะทางอารมณ์ที่มันผิดปกติแล้วมันส่งผลถึงคุณเว้ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเขามีความเกรี้ยวกราดหรือมีความแบบงงอะแบบทำไมแบบอยู่ดีอารมณ์มันขึ้นลงเหมือนอาจจะเป็นวัยทองหรืออะไรก็ตามแต่เนาะแต่เรามีหน้าที่ accept เรามีหน้าที่เข้าใจว่าเขาทำแบบนั้นเพราะอะไรเข้าใจในความไม่เข้าใจของเขาแล้ว หยุดที่จะเหมือนแบบว่า รู้ว่าอ๋อเขาเป็นแบบนี้เพราะอย่างนี้นะแล้วเราก็ไม่ถือสาไม่ถืออะไรอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเหมือนแบบผ่านพ้นกับสถานการณ์ตรงนี้ไปเนาะนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นนะครับ ในทางกลับกัน มีโอกาสในการได้ทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของอะไรบางอย่างจากที่บ้านอะไรเงี้ยสืบทอดบางอย่างมาแต่ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการนึกออกปะ มันเหมือนเราได้ทรัพย์สิ่งของมีค่ามาแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอะไรเงี้ยแต่มันก็ถือว่าในการแบ่งปันอะไรที่มันไม่ใช่ของของเรา แจกไปเลยจ่ายไปเลยหมายถึงว่าให้แต่ว่าต้องดูด้วยนะว่าคนที่เรามอบให้อ่ะเขาแบบ deserve it หรือว่าแบบ เขาคุ้มกับแบบสิ่งที่ควรจะแบบได้รับหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคในส่วนต่อมานะครับดาวอุตสาหะเนาะ อุตสาหะเรื่องของการทำงานภาพรวมการทำงานปีหน้าก่อนอ๋อเดี๋ยวนะ เรื่องที่บ้านเขามีอะไรต้องกังวลวะ ที่บ้านหรือว่าคนใกล้ตัวคนรอบตัวครอบครัวเพื่อนฝูงเขา หมายถึงว่าเรื่องบ้านแบบบ้านเอาแบบเรื่องบ้านเลย <coughs> อ๋อแค่นี้เนาะ ของในบ้านมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแล้วก็ไอ้นู่นพังไอ้นี่เสียนั่นซ่อมมันจะมีเดี๋ยวนู่นพังเดี๋ยวนี้พังนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้แบบเป็นของชิ้นใหญ่นะหรือว่าชิ้นใหญ่วะ ชิ้นใหญ่ <laughs> จะมีของในบ้านเนาะสลับทยอยกันพังอะไรเงี้ยก็เลยดูดเงินไปพอสมควรนะครับแต่นอกนั้นก็ไม่น่ามีอะไรนะไม่ได้มีปัญหาแบบใหญ่อะไรขนาดนั้นนะเฉยๆการทำงานปีหน้านะครับงานของคุณจะต้องทำงานกับคนที่อายุน้อยกว่าเยาว์วัยกว่ามีพลังล้นเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะมันนี่คือบทเรียนหนึ่งพระเจ้าจะสอนคุณเขาจะให้คุณมองเห็นภาพของ การที่เหมือนเราได้เจอตัวเราในเวอร์ชันมินิ มันจะเป็นคนที่แบบโหมีพลังงานมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแบบ passion นำเปลี่ยนอะไร passionate แบบ พี่เอามาเลยงานอยากทำนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วคุณจะได้เห็นตัวเองในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ไว้ว่าอ๋อเราเคยเป็นคนแบบนี้มาก่อนเหรอความตั้งใจนี้อะไรเงี้ย ต้องใช้พลังงานเยอะมากในการควบคุมเพราะว่า มันเด็กมันมีไฟหรือต้องติดต่อคนที่แบบเขาพลังงานล้นอย่างเงี้ยก็จะค่อนข้างเหนื่อยเนาะปีหน้าเรื่องงานโชคดีอย่างหนึ่งคนที่เคยคิดร้ายหรือทำไม่ดีกับเราที่ทำงานจะเปลี่ยนกลับมาเป็นมิตรนะครับศัตรูจะเปลี่ยนกลับมาเป็นมิตรเนาะได้รับผลตอบแทนจากการทำสิ่งที่ดีเนาะแล้วก็ เขาว่าอยากให้มองเห็นภาพของการที่เหมือนแบบ เชื่อในการกลับตัวกลับใจอะเชื่อว่าคนเราสามารถเปลี่ยนใจได้เนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้คนเรามันเปลี่ยนได้จริงๆเรายังเปลี่ยนทุกปีเลยทำไมคนที่เคยไม่ดีกับเราถึงจะเปลี่ยนไม่ได้นึกออกปะเขาถึงได้บอกว่าอยากให้แบบให้รู้จักให้อภัยตัวเองคนอื่นให้เป็นนะเพราะว่าเฮ้ยมันจำเป็นสำหรับปีหน้ามันมีโอกาสที่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาได้เนาะ แล้วก็ไปไหว้ถ้าเสริมดวงการงานครับของคุณปีหน้าเนาะต้องใช้พลังงานเยอะมากให้ไปไหว้พระขันธกุมารแล้วก็ไปไหว้ ถ้าใครอยู่แบบจังหวัดพิษณุโลกก็ไปไหว้ ติดอยู่ที่ปากแป๊บนึงนะ ต้องไหม ก็ไม่ขนาดนั้นก็ได้แต่ถ้าไปไหว้ก็เสริมมงคลเนาะเป็นพระพุทธชินราชนะก็ไปไหว้เสริมมงคลดี พรจากเบื้องบนเนาะ มนตรีของคุณปีหน้าจะมี2ความหมายมนตรีของคุณปีหน้าเป็นปีของการผจญภัยเป็นปีที่จะมีหัวใจที่เติบโตมากขึ้นแต่คือเหมือนคุณมีความรับผิดชอบมากขึ้นแต่หัวใจมันมีความเยาว์วัยมากขึ้นเนี่ยบอกว่ามันมีความแบบอ่อนโยนมันมีความแบบยังอ่ะมันมีความแบบ เฮ้ยสับสนแบบอยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้ไปหมดอะไรเงี้ยแต่เป็นปีหน้าเป็นปีที่ต้องเดินทางคนเดียวนะหมายถึงว่ามันจะเป็นปีที่ทุกอย่างอ่ะ the show must go on ด้วยเราหมดเลยอ่ะคือ by me for me อ่ะนึกออกว่าทุกอย่างที่คุณทำอ่ะมันคือเพื่อตัวคุณเองเว้ยต้องบอกว่าอะไรวะ by me for my วะน่าจะอย่างนั้นผมอาจจะใช้คำผิดก็ได้ขอโทษช่างมันผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะแต่เอาเป็นว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ท่องไว้เรื่องนึงถ้าไม่มีใครอินด้วยก็ไปคนเดียวเพราะปีหน้าจะเป็นปีที่ เราจะได้เฉิดฉายจะมีความแบบมงมันจะลงแต่ว่ามันจะเป็นปีที่เหมือนเราปีนขึ้นไปบนยอดเขาแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะยังมีใครที่ยินดีกับการประสบความสำเร็จของเราบ้างแต่ก็ต้องไปต่อไปในขณะเดียวกันมันคือการท่องโลกกว้างเนาะแสวงหาประสบการณ์แล้วก็เรียนรู้เติบโตอะไรเงี้ยในเส้นทางตรงนี้นะที่เกิดขึ้นในการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แต่ระวังจะมีปัญหาจากการเป็นคนชอบสอดรู้สอดเห็นปีหน้าต้องลดละเลิกแล้วปล่อยวางเรื่องของการเป็นป้าข้างบ้านให้ได้นะครับแล้วชีวิตจะดีขึ้นเยอะมากๆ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 นะประมาณนี้นะครับผมสุดท้ายเนาะอุปสรรคหรือสิ่งที่พึงต้องระมัดระวังในปีหน้านะครับ ปีหน้าเป็นปีที่ เรื่องเพื่อนมันคือการให้ใจกันเว้ยมันคือการที่อย่างที่บอกว่าคุณมีบาดแผลเรื่องเพื่อนเยอะมากหนักมากแต่ว่าขอให้มองเห็นคุณค่าของเพื่อนและเลือกคบเพื่อนให้ถูกอย่าคบคนที่จะชักจูงไปทางที่ผิดนี่เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งแล้วก็ มันจะเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบว่าเราเหมือนแบบมีความสุขมีความยินดีปรีดานะในการที่ จะมีคนบางคนที่จริงๆแล้วคุณลักษณะบางอย่างเขาแบบไม่ตรงกันกับเราเลยนะหมายถึงว่าอุดมการณ์อะไรเงี้ยบางอย่างไม่ตรงกันแต่มันไปด้วยกันได้จริงเนาะและสุดท้ายปีหน้าเป็นปีที่เจ้ากรรมนายเวรเขารอเล่นอยู่เหมือนกันประมาณนึงดังนั้นพยายามทำงานทำบุญเนาะ เน้นหลักๆคือทำบุญโรงพยาบาล1แล้วก็2ก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำเป็น keyword หลักของปีหน้านะสำหรับราศีสิงห์เนาะ สิงห์กับน้ำปีหน้าแทบจะไม่ถูกกัน อยากให้เราระวังเรื่องน้ำให้มากๆเข้าไว้เนาะโดยเฉพาะแบบพวกเคหสถานหรือว่าการต้องไปในสถานที่ที่มันมีน้ำเยอะๆหรือว่าคนที่แบบต้องทำงานแบบใกล้น้ำใกล้ location อะไรที่แบบเป็นแหล่งน้ำอะไรเงี้ยก็ ดูแลตัวเองด้วย <laughs> ดูแลตัวเองด้วยเพราะปีหน้าน้ำจะเป็นพิษจริงๆกับคุณนะเนาะไม่ค่อยถูกกับน้ำโดยสัญชาตญาณเพราะจริงๆธาตุหลักก็เป็นธาตุไฟอยู่แล้วอะนะ โอเค มาก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ ทักษะของปีหน้าเนาะของคนราศีสิงห์เนาะ ผมจะดูให้ละกันเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในปีหน้า3เรื่อง เรื่องดีๆของชาวลัคนาราศีสิงห์ที่จะเกิดในปีหน้า3เรื่องนะครับผมเอาเรื่องดีก่อนนะแล้วเรื่องไม่ดีไว้ที่หลังเนาะเรื่องดีเรื่องแรกนะครับ โอเคมันจะเห็นอนาคตที่เป็นบั้นปลายชีวิตมากขึ้นเราจะมองเห็นภาพรวมมากขึ้นมันจะมีความสุขในการแบบ เห็นว่าเฮ้ย เรื่องสุดท้ายของชีวิตละเราอยากพาตัวเองไปที่ตรงไหนมันจะเป็นภาพที่มันชัดเจนมากขึ้นแล้วเราก็อ๋อโอเคเนี่ยเหรอชีวิตบั้นปลายที่เราอยากได้แล้วเราจะวางแผนไปถึงมันได้แน่ๆนะครับอันที่2ได้รับโอกาสปีนี้เป็นปีของโอกาสเป็นปีของการที่มีอะไรเข้ามาพร้อมกันหลากหลายสิ่งที่คุณต้องทำคือจัดลำดับ priority ดีๆว่าอะไรก่อนอะไรหลังนี่สำคัญมากเพราะ เวลาเรามีเท่าเดิม24ชั่วโมงแต่ว่าเราจะต้องเลือกเรื่องที่จะสนใจว่าเราสนใจเรื่องนี้และปล่อยวางเรื่องไหนนั่นคือสิ่งสำคัญ สุดท้ายนะครับของปีหน้าเนาะ ปีหน้าเป็นปีที่มัน high risk high return มากอะไรเงี้ยนึกออกปะผมมีความรู้สึกว่ามันคือ finally stage สุดท้ายแล้ว ใช่ไหมผมเข้าใจตรงกันใช่ไหม เป็นปีที่ดวงอะตอนไหนที่แบบให้รู้ไว้ว่า โอเค มันยังไม่จบหรอกแต่ว่าคือต่อให้ปีหน้าแบบหมดปีก็ยังไม่จบหรอกแต่มันเป็นปีที่จะ จบเรื่องราวบางอย่างแล้วกันปีหน้าเป็นปีพีคของราศีสิงห์เพราะว่าราศีสิงห์จะขึ้นสุดลงสุด ขึ้นแบบตอนขึ้นก็คือแบบ ถึงที่สุดอะแต่ตอนลงก็จะร่วงแบบเจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยดังนั้นปีหน้าเป็นปีที่ต้องใช้สติแล้วก็วิจารณญาณเยอะๆนะครับในการแบบทำอะไรก็ตามแต่เนาะโฟกัสกับเป้าหมายตรงหน้าเยอะๆเนาะปีหน้าเรื่องแรกนะครับกับเรื่องที่ต้องเตือนเนาะของปีหน้านะครับจะเกิด มีโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นกับการกระทบกระแทกเนาะกระทั่งเนาะมีเดือนไหมบอกเดือนไหมจะได้แบบโฟกัสแบบจริงจังว่าเฮ้ยเดือนนี้แบบโดนหมายหัวแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยนะอยากบอกเขาว่าเดือนไหน อ๋อ โอเค เดือนที่มีโอกาสเกิดอุบัติเหตุใหญ่เกิดขึ้นของปีหน้าของชาวราศีสิงห์คือเดือน4เมษายน ก่อนเข้าเดือนเมษายนไปทำบุญกับโลงศพก็ดีเหมือนกันเนาะมีโอกาสเกิดใหญ่นะใหญ่นะ ดังนั้นระวังเนาะแต่ว่าเดี๋ยวผ่านไปแล้วจะสบายเนาะแล้วก็ระวังเรื่องการรีบร้อนในการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเป็นคนคิดไวทำไวตัดสินใจไวแต่ตกหล่นเรื่องละเอียดไปไม่รอบคอบ สุดท้ายนะครับ ต้องจากลากับบางสิ่งบางอย่างจะถึงเวลาในการที่จะต้องปล่อยบางอย่างไว้เป็นเรื่องแค่ภายในอดีตเป็นความทรงจำสุดท้ายไม่จะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือ passion หรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่า มันคือสิ่งที่คนกรกฎเจอเมื่อปีที่แล้วแหละ มันคือปีที่เราปล่อยมือเพื่อเดินไปข้างหน้ามีชีวิตที่ดีกว่าในวันข้างหน้าเท่านั้นเองอะไรเงี้ยบางทีเราทำได้แค่ยอมรับความจริงว่าก็กูทำเต็มที่แล้วอะแต่ชีวิตมันได้แค่เนี้ยมันเท่านั้นแหละมันเท่านั้นจริงก็ น่าจะหมดแล้วล่ะเรื่องที่ต้องบอกอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า เป็นปีที่อ่านดวงสนุกดีโดยที่แบบก็รู้สึกว่าก็ละเอียดนะละเอียดไหมทุกคนว่าทุกคนพอมองเห็นภาพไหมว่าปีหน้าจะเป็นไงบ้างจากทั้งหมดประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงที่ผมพูดมาเนาะ ก็ในท้ายที่สุดนี้นะครับขอฝากของขายหน่อยนะครับก็ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวเนาะประมาณนี้เนาะเป็นทักษะแล้วก็เป็นแบบแนะนำในแต่ละด้านว่าจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยก็มาดูกันได้นะครับผมก็ยังเปิดรับอยู่เนาะมีทั้งแบบภาพรวมรายปีแล้วก็มีภาพรวมทุก4เดือนเนาะและที่สำคัญถ้า คลิปนี้มีคนกดไลค์เกิน100คนและมีคนคอมเมนต์เกิน50คนนะผมใช้เกณฑ์นี้เนาะผมจะมาทำเป็นคลิปละเอียดทุก4เดือนให้ครั้งหนึ่งหมายถึงว่าปกติอะผมจะเป็นภาพรวมรายปีคลิปหนึ่งใช่ป่ะแล้วจะเป็นภาพรวมทุก4เดือนอีกคลิปหนึ่งให้ทั้งหมด3คลิปถ้า engagement ดีถึงจะมาทำเพราะว่าพลังงานผมมีจำกัดผมก็ต้องเลือกที่เหมือนแบบว่าเขาแบบช่วย support กันก่อนอะไรเงี้ยอยากบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับผมถ้าผมไม่มีทุกคนผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันในขณะเดียวกันผมก็อยากแบบกราบขอบคุณกัลยาณมิตรทุกคนเนาะ <laughs> อยากให้ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเพราะว่า engagement กินไม่ได้สำหรับคนอื่นแต่สำหรับพวกผมอะที่เป็นหมอดูหรือว่าเป็นแบบคนทำงานทางสายเนี้ยมันกินได้จริงๆนะทุกคนก็เบาซื่อๆเบาตรงๆเนอะพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ฝากด้วยเนอะนะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ดึงคนมาคอมเมนต์อะไรเต็มที่เลยนะครับผมมีเวลาให้แต่ละราศี2อาทิตย์เนาะถ้า2อาทิตย์ใครถึงเป้าก่อนก็จะเป็นราศีที่จะรับเลือกต่อๆไปนะครับโดยเฉพาะราศีสิงห์ผมคาดหวังนะเพราะราศีสิงห์เป็นราศีแรกที่ผมทำในปีนี้นะก็ฝากเนื้อฝากตัวนะครับปีหน้าจะเป็นอีกปีหนึ่งเป็นปีที่3ของผมแล้วในการเป็นหมอดูอะไรเงี้ยผมก็จะพยายามหาอะไรใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนเสมอๆเนาะก็โชคดีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะก่อนจบกันไปนะครับก็อ๋อแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แนะนำเนาะเป็นพระขันธกุมารพระแม่อุมาเทวีนะครับผมพระพิฆเนศนะครับแล้วก็พระแม่การีนะครับผม พระนารายณ์ด้วยก็ได้นะโดยเฉพาะปากน้ำ อ๋อครบแล้วเนาะ ก่อนจบกันไปนะครับก็ขออาราธนานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนะครับ จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือหรืออะไรก็ตามแต่เนาะผมขอให้มีเรื่องดีๆนะครับเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์เนาะเข้าใจในความเหนื่อยยากลำบากนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับได้รับนะครับ บุญที่ผมทำเนาะแล้วก็เหมือนแบบว่าได้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับให้เราได้ยังมีชีวิตที่จะได้มาพบปะพูดคุยอย่างนี้กันต่อไปเรื่อยๆเนาะสิ่งใดที่ดีขอให้รับไว้สิ่งใดที่ไม่ดีก็ขอให้มันไม่เกิดขึ้นจริงโชคดีนะครับสู้ๆครับราศีสิงห์ บ๊ายบาย ไม่ต้องมาถามนะว่าลัคนาราศีสิงห์เป็นวันไหนถึงวันไหนจัดเองเลยถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นราศีสิงห์คุณคือราศีสิงห์ ได้อย่าลืม สำหรับชาว Twitter นะคะผมอย่าลืมเข้าไปกด retweet นะครับของราศีสิงห์ด้วยผมจะมีเป็นเวอร์ชั่นพิมพ์ด้วยนะตามมาทีหลังเนาะหลังจากคลิปนี้ลงอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะครับกับจริงๆนะ engagement มันสำคัญมากเลยช่วงหลังมันแบบค่อนข้างเศร้าใจในการทำงานมากเลยแต่ผมก็จะพยายามต่อไปจบได้แล้วล่ะจบละบ๊ายบายไปละถ้ามีอะไรที่สงสัยเพิ่มเติมหรือว่าผมพูดผิดตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวมาแก้ให้ สวัสดีครับ อ่ะยังไม่ปิดเหรอ?